เอ้า <laughs> ไม่ได้ ก็เอา แก้วหนูกินก่อน กินก่อน นี่ อะไร
อันยอง อะไรนะ หรือว่ามัน
ไม่เห็นเลย
หนูไม่ได้ไลฟ์นานเท่าไหร่แล้ว
ไลฟ์ล่าสุดตอนอยู่เกาหลีครับ
นานอยู่
เฮ้ยญี่ปุ่นไม่ใช่เกาหลีตอนอยู่ญี่ปุ่น
คิดถึงน้องลูกชิ้น หนูเป็นน้องลูกชิ้นแล้วเหรอ
<laughs> เป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้เป็น เป็นหัวหลิมด้วย
หัวหลิม เมื่อวานมีคนบอกเมื่อวานเฮียไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ มีมีคนขอถ่ายรูปที่เราแบบว่า ตอนนี้เฮียตอนจบอะที่มันเป็นท่าแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ ครั้งแรกที่ไปทำงานที่นครนายกใช่ไหมแล้วมาบอกว่าไม่ถ่ายแล้วมีคนมาถามซ้ำอีก
อืม แล้ววันนี้
แล้วเฮียก็เลยพูดไปเลยบอกว่า ติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ซีพฤกษ์ ไม่บอกว่าไม่ถ่ายอย่าโกรธนะ
<laughs> ไม่ใช่
คิดถึงมาก คิดถึงหนูใช่ไหมวันนี้มา
ครับ
Live IG หนูฮะวันนี้
คิดถึงเฮียด้วย
จริงๆ
หึ
คิดถึงเฮียทำไมอยู่ด้วยกัน
ใช่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ
ไม่เจอทุกคน หนูไลน์บอกเฮียมา บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน คิดถึง แล้วก็บอกว่าหนูสองวันเองสองวันคิดถึงเหรอแล้วหนูก็บอกว่า ปกติทำงานด้วยกันทุกวัน
ปกติเจอกันทุกวันนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
แล้วไม่คิดแล้วไม่คิดเลยนะว่าหนูหนูจะพิมพ์อย่างนั้นมาสองวันคิดถึงเฮียเหรอ แต่ว่าเฮียไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมหนูคิดถึงเฮียเองครับ พูดแฉเหมือนแฉ
<laughs> โอ๊ย
มันนึกออกก็พูดออกไปตามฟิลคิดถึงออกสื่อเลยเหรอ
คิดถึงกันเป็นเรื่องปกติครับใช่คิดถึงทุกคนด้วย
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับผม ใช่
วันนี้ เข้าเรื่องดีกว่า
วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ดีเพราะว่าไม่มีงาน <laughs> โดยบังเอิญแล้วเพิ่งรู้ตอนคืนตอนทำงานตอนดึก
<laughs> อืม
ใช่
เพิ่งรู้
แล้วตอนแรกเหมือนจะเหมือนจะอัดจะทำจะเขาเรียกว่าอะไรอัดเพลงไม่ใช่อัดเพลงถ่ายเพลง
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบติดนู่นนี่นั่นนะครับผมก็เลยว่าง
ใช่ ใช่หนู
ใช่ดีที่เป็นงานค่ายแต่ถ้าเป็นงานนอกก็น่าจะไม่ว่างก็เลยแบบ
อืม
ถือโอกาสนี้เลยแล้วตรงกับวันนี้พอดี
วันที่ครบ
ที่หนูครบรอบสามสิบปี
สอง วันนี้เฮียครับสามสิบ ก็เมื่อวานนั่นแหละพอหนูรู้ว่าเฮียว่างด้วย ก็เลย รีบเลย
ใช่ จริงๆเรา
ไม่
หาคุยกันสักระยะแล้วครับผมว่าวันไหนดีอันนี้ส่วนไหม
แต่ว่า ใช่แต่ว่ายังไม่มีเวลาเลยครับอันไหนก็ได้ โอ้ สี อันนี้เหรอ
วินเทจดีนะ
อืม จริงๆหนูอยากมาเออวันนี้ <laughs> มาเดทครับ มาเดท กี่ร้อยเคนะสี่ร้อย
สี่ร้อยเค
เพราะว่าครั้งแรกหนึ่งร้อยเฮียพาไปครั้งที่สองพาไปแล้วก็ครั้งที่สามกับครั้งที่ห้า เฮียพาไปแล้วที่เชียงรายและครั้งนี้ย้อนกลับมาครั้งที่สี่ก่อน
ใช่วันที่รอนานแสนนาน
หายไปครึ่งปีเพราะว่าไม่มีเวลาเลยครับ
<laughs> ถ้าถ้าหนูไม่พาไปเฮียจะพาไปแล้ว แต่ก็ไม่ว่างดีเพราะว่าคิวต่อไปก็คงพร้อมพร้อมกันแหละว่างพร้อมกัน
อืม
พอช่วงนี้หนูก็ถ่ายละครนะครับผมแล้วก็ จริงๆเราอยากทำหลายอย่างมากแต่ตอนนี้ ทำงานเยอะนะครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยแต่ตอนนี้หนูพาเฮียมากินของหวานอันนี้คืออ๋อโทษสังขยาใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังอยู่อีก จริงๆทักทักพี่เขาไปแล้ว ได้ครับ
นี่
หนูบังเอิญมากร้านนี้คือร้านที่ ที่เฮียรู้จัก
อืม
ที่เฮียเคยแบบรู้จักมานานมากเขาอ่ะ พี่เขาอยากให้พามาร้านนี้มันสองสามปีพี่อ๊อฟก็รู้จัก
เรายังไม่ได้มา
ไม่เคยมา
<laughs> นี่ไงแล้วหนูก็
นี่แล้วหนูแบบว่าพามาร้านนี้พอดีเอ้าร้านพี่ที่รู้จักอะไรอย่างงี้ก็มากินของหวานอร่อยมากครับ
โอ้ หนูเห็นร้านนี้สวยดีแบบ ใช่ก็เลยมาเลยครับ แต่วันนี้ไม่ได้แค่มากินอันนี้นะเราจะไปทำอย่างอื่นด้วย
มาเลย
วันนี้อยู่กับเฮียยาวเลย
ใช่
วันนี้หนึ่งทุ่มปล่อยรักแท้ด้วยนะ
รักแท้เวอร์ชันจีนนะครับฝากด้วยนะครับ
เวอร์ชันจีนใช่ เฮียต้องอยู่ดูกับหนูด้วย
อันชงเชงนังช่างนังชงนังใช้สมชัง我爱你我爱你我爱你爱你 รู้จักยัง มีเห็นคนบอกว่าทำไมซีพึกรู้จักคนไปทั่วเลยอ๋อ
เฮียเป็นทะเบียนราษฎร์เหรอ
เป็นสสเอ้ย ไม่เอา เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านครับทุกคน
รู้จักทุกคน
เดี๋ยวอันนี้อันนี้หนูกินได้เลยกันเดี๋ยวมันไม่อร่อย แต่ตอนนี้ทุกคนอยากจะบอกว่าอยากกินชามากแต่ชาเอาไปตั้ง
แต่ นี่ไงหยิบเลย
อ๋อโอเค ชาเอาไปตั้งมือถืออยู่นะขออนุญาตนะฮะ
<laughs> ตั้งโทรศัพท์อยู่ ใช่
ชา
อ้าว
เอาลืม
อันนี้ตั้งอะไรอ่ะ นี่
นี่
วันนี้มีเวลามาเดทแล้ว ดีใจครับได้มาสักทีเฮ้ย
จิ้มจิ้มผิดจิ้มผิดนี่นี่อยู่นี่ แล้วเมื่อกี้คำคำในหัวคือเหมือนจิ้มลูกชิ้นเลยไง
โอ้ย
หยอกเล่น
เป็นลูกชิ้นก็
ก็เมื่อกี้เห็นแฟนคลับหนูพูดอะ
เป็นลูกชิ้นได้
คำ
อ่าหนูก็เป็นลูกชิ้นทุกวันแล้วกันนะ
จริงๆตอนนี้เฮียก็เป็นลูกชิ้นเป็นเห็ด
เฮียบอกว่าเฮียคุมอาหารอยู่
ใช่
แต่วันนี้เฮีย
ซึ่ง
ให้หนึ่งวัน
วันนี้เป็น day สามที่เฮียจะฟิตเนสนะครับผมก็ ยกให้หนูวันหนึ่ง วันนี้ก็จะกินไปเรื่อย
ใช่นี้เฮียต้องกิน
ใช่อันนี้น่ากินมากอยากถ่ายรูปไหม
น่ากินมาก
เดี๋ยวให้เฮียเก็บถ่ายให้
โอ้ยยังไม่ทานเลย
เฮียถ่ายให้ไหม
ถ่ายแล้วแหละ ไลฟ์อยู่
เดี๋ยวนี้เฮียชอบถ่ายแบบ
น่ากิน วันนี้ หนูจะไปทั้งหมดสามที่ครับ เสร็จจากที่นี่ก็ เดี๋ยวจะไป อีกที่หนึ่งแล้วก็จะไปอีกที่หนึ่ง
ถ่ายให้อะไร
ยังถ่าย
วิดีโอ หมายถึงว่า
ถ่ายไม่
ถ่ายเฮีย อ๋อเอาเครื่องเฮีย
แต่ว่าหนูจะไปฝั่งนู้น
อ่ะ
ยืมหน่อย เอ๊ะโอ้ยแต่มันยังมาไม่ครบเลยอ่ะหรือว่ารอให้มาครบก่อน
รอมาให้ครบไหมแต่
แต่มาให้ ก็หมดพอดีอ่ะ
ถ้าครบมันก็ไม่ มัน มันก็หายร้อนแล้วนะมันก็จะไม่ค่อยอร่อย แมวทำหน้าหง่อยมากทำหน้าเงี้ย กินเลยหนูเชื่อเฮีย
ก็ได้งั้นถ่ายก่อน
ทุกคนอันนี้น่ากินมาก จริงๆชอบเป็นชอบกินฮันนี่โทสต์มาก หอมมากเอาจริง
กินแล้วอืม
โทสต์สังขยานะครับผมทุกคน นะฮะ กินเลยนะ
กินเลย
อ่ะหนูนั่งไหนอ่ะ
อุ๊ย หอมมาก
อุ้ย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  เก้าอี้เก้าอี้ อันนี้ราดปะหนูหรือว่าต้องจิ้ม ไม่
ราดเลยไหม
ให้เฮียสับเลยไหม ดอกไม้นี่กินได้นะหนูดอกไม้เนี่ย
หน่อไม้หรือดอกไม้นะเฮีย
ดอกไม้
เมื่อกี้เฮียบอกหน่อไม้
ดอกไม้พูดไม่ชัดไง เดี๋ยวเรา แวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
มีติดภารกิจ
ใช่ติดภารกิจ
จริงๆรู้ว่าแหละเพราะว่าก็ต้องรู้
<laughs> เฮียรู้แล้วครับ
<laughs> เพราะถ้าไม่รู้ก็ไม่ได้
ใช่ครั้งนี้เฮียรู้แล้วรู้ก่อนแต่ไม่เป็นไรครับ
ใช่แต่ลา
ภารกิจต่อไปนี่แหละเป็นภารกิจหลัก
หนูจะ หรือว่าหนูจะหั่นเอง
นี่หันเลย ภารกิจหลักสำหรับวันนี้นะครับ
เขาไม่เรียกว่าภารกิจหรอ
มันเรียกว่าอะไร ราดเลยนะ
น่าเลยไหมจบ หรือว่าจิ้มถ้าหนูไม่อยากกินให้แล้วให้มันนุ่มเกิน
ไม่เอาอยาก อยากราดชอบกินแบบ
ราดเลย ราดหน้าเฮียมา พูดเล่นพูดเล่น แมวหลินมีความสุขกับการกินของหวานมากทุกคนบอกเลย
มีความสุขมาก
แต่ว่า อยากกินแล้วอยากกินของหวานแล้ว
<laughs> บอกเฮียตั้งแต่
แต่ว่าน่าจะคำใหญ่ไปนะ
ก่อนเดินมาถึงร้านว่าอยากกินแล้ว
นึกถึงสมัยแบบ บ้านเฮียเลยที่แบบว่า เมื่อก่อนชอบซื้อขนมปังสังขยามากินตอนเช้า
เอ้ยชอบเหมือนกัน
Happy Meal เอาแล้วนะ
อืม
เช็ด เย้ฉลองครับผม
นี่
วันนี้ได้กินของฟรีแล้ว
กินก่อน ใครบอกเฮียบอก ใครบอกว่าหนูจะเลี้ยง
อ่าถ้าเฮียเลี้ยงก็เป็นเดทเฮียนะวันนี้เป็นเดทเฮียแล้วกันทุกคน โอ้
ก็บอกหนูจะพามาหนูไม่ได้มาเลี้ยงเขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้
หืม
เดี๋ยวก่อน มันเป็นไอติมที่ไม่ใช่ไอติมแบบ
เย็น เป็นน้ำแข็งเหรอ
ไม่ใช่ไอติมวานิลา เขาเรียกว่าไอติมน้ำแข็งเหรอ
หืม เย็น กะทิ
เหมือนมาก
เขินเหมือนกันนะ
เป็นอะไรอ่ะ
คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ หันมามองเพราะว่าอยู่
จริงเหรอ
หน้าทางเข้าเลย
เฮียหล่อแล้วเปล่า เขาอาจจะเดินผ่านแล้วแบบว่า เห็นความหล่อของเฮีย
เอ้ยเรียบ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 
จริงๆขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เออ เล่นเทรนกันด้วยวันนี้
เอ้ย
อ่านมาบ้างแล้วนะครับผมก็สามารถให้กำลังใจเราสองคนได้นะครับผมก็อยู่กันไปนานๆนะครับเดี๋ยวจะกลับไปอ่านแท็กหลังจากเดทเสร็จก็
ใช่ อืม
จะไปทยอยอ่านขอบคุณมากเลยนะครับหนูกินเลยก็ได้กินไปพูดไป
ใช่พูดก่อน เอาก็พูดอยู่อ่างั้นเฮียกินหนูพูด
อ่าอ่ะ เอาหนูพูดเถอะคุณโน่น
ก็ <laughs> เมื่อเช้า เห็น โอ้โอ้โว้กลับมาแล้วครับ
ทำมาแล้วครับผม
เมื่อกี้โทรศัพท์ไปเชื่อม Wi-Fi ครับ
เมื่อกี้ติด ใช่ติด Wi-Fi
ก็เลยปิด Wi-Fi เมื่อเช้าเห็นแท็กแล้วครับแต่เห็นตอนสายๆแหละ
จะร้องเพลงเหรอ
ทีมเอ็ด เอ้ย ไม่ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
หนูจะพูด
<laughs> อาจะพูด
ครับ ก็
อ่ะเดี๋ยว
อืม
หนูกินเฮียพูดแล้วกันอ่ะ
เอ้าหนูยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อยังไม่ได้พูด
<laughs> ก็ไปดูแท็กแล้วบางเห็นแบบบางอันก็เหมือนเป็นแบบ ข้อความที่หนูกับเฮียพิมพ์เมื่อก่อนนู้นน่ะแล้วแบบบางทีเห็นอันที่ก็ลืมไปแล้วว่าเคยพิมพ์อันนี้ไปด้วยแต่บางทีเห็นแล้วก็นึกถึงคิดถึงมากๆเลยแบบตอนนั้นพิมพ์อย่างนี้ด้วยเหรอเขินเหมือนกันนะ แอบเขินเหมือนกันนะ
พิมพ์ว่าอะไรเช่นเออจริงๆก็ลืมไปแล้ว ว่าพิมพ์อะไรไปบ้าง
ไม่รู้ไม่บอกเฮียรู้เฮียก็ไปอ่านแท็ก
แต่เห็นแต่เห็นนะครับผมเห็น ทุกคนแบบว่าชาวซนซนชันชัยนานานุที่แบบว่าช่วยกันทำแบบแกลเลอรี่ด้วยยิ่งใหญ่มากแอบไปดูแล้วก็เห็นเอาข้อความมาแชร์ใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานเห็นแอบพี่อ๊อฟไปด้วย
อืม เออที่ พี่อ๊อฟก็แอบไปแล้วก็
พี่อ๊อฟไปไม่ชวนเลย
อืมแต่เมื่อหนูติดงานนะครับ
ใช่ เรื่องติดงานกันก็เลยไปไม่ได้
เฮียก็ติดงานด้วยเหมือนกัน
ก็ขอบคุณมากสำหรับ
ฮะ
ทุกโปรเจกต์เนาะทุกโปรเจกต์ที่แบบว่าเดินทางด้วยกันมาจริงๆหนูเอาจริงไวเหมือนกันนะ
อืม สองปีแล้ว
ไวเหมือนกันแบบว่าสองปี
แป๊บเดียวเอง
จริง ไวอ่ะคิดเราก็ไว
อืม
ทุกคนรู้สึกแบบ
หึ
ไวเหมือนกันนะเหมือนเพิ่งรู้จักกันเลย คุณสมบูรณ์แบบแล้วรู้กันว่าแบบว่า พูดเหนือไม่ได้ครับผมก็ เห็นแฟนคลับอินเตอร์ทำโปรเจกต์ครบรอบสองปีด้วย แฟนคลับอินเตอร์ทำโปรเจกต์ครบรอบสองปีด้วยแล้วก็หลายโปรเจกต์มากก็ขอบคุณมากเลยที่
ใช่
อยู่ด้วยกันมาและเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็
อืม
ชื่นชอบในตัวพวกเราแล้วก็ผลงานพวกเรานะครับผมก็ฝากติดตาม
อืม
ไปเรื่อยๆยาวๆปีหน้าก็ลุยปีหน้าน่าจะมีอะไรที่แบบ
พวกเราด้วย
หนักกว่านี้หนักกว่านี้หมายถึงว่า <laughs> ทำงานนะครับทำงานแล้วก็มีอะไรที่แบบว่า
ก็ ครับ
สิ่งใหม่ที่แบบท้าทาย
ใช่
ก็ขอให้ทุกคนแบบสนุกแล้วก็ เป็น passion ให้กำลังใจกันเหมือนกันบอกกับหนูด้วย
ก็อยู่ ก็อยู่กับเรานี่แหละ เดี๋ยว
ก็ขอให้หนูสนุก
หนูอยู่อยู่แล้วสนุกอยู่แล้วครับ
So alright together and be happy ครับผม
อืม อยู่กับเราอย่าเพิ่งทิ้งเราไปไหนปีนี้ปีที่สองหึ
มีคนบอกว่า anniversary ปีสาม anniversary อ่ะ three year แล้วนะ
ปีนี้เพิ่งสองปีเองครับ
อ๋อ anniversary ล่วงหน้าใช่ไหมครับผม
วันนี้ปีที่สองแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีปีต่อๆไปด้วยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่
แต่ตอนนั้นเฮียก็จะอายุสี่สิบแล้วแหละ
จนผมขาวเลย เขาไปย้อมผมมา
ผมขาวก็เท่นะผมชอบนะ
จริงอยากผมขาวมากเลย
อยากย้อมสีผมสีขาว
ผมขาวที่ย้อมนะไม่ใช่งอก
อืมที่ที่ย้อม เฮียไม่กินเลย
แล้วเราต้องรีบกินนี้ก่อนหนูเพราะว่าเดี๋ยวเซตใหญ่ไฟกระพริบจะมา
เฮ้ย หึ
อะไรอ่ะ
เปล่าเดี๋ยวมองเวลา ก็ใกล้แล้วนะ
อุ้ย ไวเหมือนกันนะ ใช่ครับผม
ขนมที่สั่งไปเธอยังไม่มาเลยเรากินทันไหมเนี่ย
เอาจริงไหม
หึ กินเหรอ
กินไม่ได้
มันกินได้ไหมอ่ะหนูไม่รู้
หนูก็ต้องกระโชกหน่อยมันก็จะเป็นมือที่แบบว่าต้องรีบหน่อย
กระซวก
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปกินตอนคืนเนี่ย
อืม
แต่ตอนคืนยังไม่รู้ว่าหนูไปที่ไหนพาไปเฮียไปที่ไหน ไปที่ไหน
ไม่รู้ครับ
อันนี้มันก็อิ่มอยู่นะจริงๆแล้ว
เนี่ย
Are you ready?
โอเคจบเลยครับ
Finish already.
ครับผม ไม่เลย
Ready แล้ว Ready สำหรับเซตต่อไป
บอกว่า ready for you
หืม
หน้าเรา ไม่เหมือนคนไทยแล้วนะ
เขาเป็นคนต่างประเทศหรือเปล่า ไม่รู้
อ๋อเหรอ พูดถึงแล้วนึกถึงแบบว่าเดทครั้งแรกที่แบบที่คุยกันรถตู้เหมือนกันนะแล้วก็แบบว่า
ช็อกโกแลต
อ่ะเฮียกินหนูพูด
อืม เดทครั้งแรกเหรออ๋อ
มันทำให้แบบว่า
ที่เริ่ม จำความ
ย้อนกลับไปแบบว่า คือเคยไปเดทครั้งแรก
หนูกำลังยิ้มเพราะว่า เฮียกินอยู่เฮียก็พูด
อะไรนะ
<laughs> เฮียกินอยู่เฮียก็พูดได้
อ๋อกินอยู่พูดได้
รถตู้ ตอนแรกเฮียแบบพูดเล่นๆนี่ใช่ไหมแต่ว่าหนูเอาจริงก็เลยเอาเลย
ใช่เอาเลย
ก็เลยเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวเจอกันบอกเลย
ได้
หนูพาเฮียมาสบายแต่ครั้งหน้าเฮียจะพาหนูไปลำบาก
ชอบลำบากลำบาก
อืม
ไม่ได้จะมาแบบกินทุกมื้อใช่ไหมต้องมีไปทำอย่างอื่นด้วย
ใช่
อืม อ๋ออ๋อให้ดู
อันนี้อันนั้นธงประเทศอะไรหนู
อืม
ไม่มีอะไรครับวันนี้หนูก็พาเฮียมาเดทแบบชิลๆ
นี่ชิลเลยครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรในหัวก็ปล่อยใจปล่อยจอยปล่อย feel ปล่อย พุง
อืมหอยพง
ปล่อยแก้ม
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เอาเลยเฮียเรากินข้าวแล้วอิ่ม
กินก็ได้
จริงที่จริงตัวเองอยากกินอะไรมาเบะปากหนู
อ๋อ
จริงตัวเองอยากกิน
ใช่อยากกินจริงๆอ่ะอยากกินให้หมดเลย
เฮียเฮียอ่ะคำสุดท้ายแล้ว
ในใจก็บอกว่าเฮียอยากกินนะเฮียอยากกินนะผมก็กิน
ถ้าทุกคนมาอยู่กับหนูเฮียกินหมดทุกอย่าง อร่อยแล้วหนูก็จะเงียบกินกิน
อืม
What What are you eating? เอ่อ toast สังขยาครับสังขยาภาษาอังกฤษมีไหม
ไม่รู้
ไม่มีศัพท์อะไร
สังสังขยาโทส
toast สังขยา
โอ้แล้วอ่ะ ว้าว
มันมีคนรู้จักไหม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
มันมีคนรู้จักเดินผ่านไป
จริงๆวันนี้เฮียหน้าเด็กอยู่เหมือนกันนะดูจะใส่เพิ่มมะ เราชาใส่เพิ่ม
มากเลย
อะไรนะอันนี้หมดแล้ว ทำไมพี่เขากิน จริงๆอยากเปิดร้านแบบนี้เหมือนกันนะหนูจริงๆหนูควรแบบ เปิดร้านขนมอะไรของกินเนี่ย ไม่ได้เปิดขายนะเปิดกินเอง
ก็ อ้วนตายพอดีขนาดนั้นน่ะ มาเลย
ได้วางเลยครับมันวางพอใช่ไหมฮะ อันนี้เก็บได้เลยอะไรครับ
ครับ
อันนี้คือกินได้ใช่ไหม
โอ้ โอ้ยอุ๊ยโอ้โหวางอันนี้อยู่
งั้นหนูถือก่อนก็ได้
อืม
อันนี้ฝากเขาเก็บไปก่อน
โอ้ยน่ากินจังเลย
ได้นี่ฝากเก็บไปก่อนได้ไหมฮะสโคนที่นี่อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ อุ้ยหนักหนักหนักทองแท้ทองแท้
ฮะ
หนูลองหนูลองยกดูทองแท้
น่ากลัว อุ้ยน่า น่ากินเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงหนูไป
ไปไหนอ๋อ
ไปทางนู้น อ่ะเอาอันนี้มาวาง
อุ้ย
เก้าอี้ก็
อ่านหนูวางหนูวาง
หืม เห็น
แต่มันยังไม่หมดเลย
หืม
มันมี
อ๋อ มีอีกใช่ไหม
หรือว่าหมดแล้วไม่หมดมีเนี่ยที่วางตรงนี้ปะ
อืม ไม่ยากเลยอ่ะ
หนู หลบเงาหน่อย
เอ๊ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ มันมีอีกอ่ะแค่ว่า อันนี้มีมีอีกใช่ไหมฮะที่วาง นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเฮียนั่งข้างในอย่างเงี้ย
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วหรือเปล่า อ่ามาแล้ว เฮียเยอะเหมือนกันนะ
แมว แมวหิวนม อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมฮะ โอเคครับผม ไปไงดีอ่ะไป ได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ
งั้นเอาน้ำเอานี้ไว้นี่แล้วกัน อันนี้กินได้ไหมครับ
อันนี้เป็นเจลลี่คอลลาเจนค่ะไก่เซนะคะ
อ๋อเจลลี่คอลลาเจน
lemon thyme นะคะวอฟเฟิลค่ะ choc lava crème brûlée นะคะ
สวยมากครับผม
อันนี้ทานได้ไม่อ้วนค่ะ
น่ากิน
เป็นเจลลี่คอลลาเจนค่ะอันนี้ค่ะ
เจลลี่คอลลาเจน
อันนี้จะเป็นคานาเป้ค่ะ scone set นะคะ red berry กับ butter อันนี้จะเป็น mango sticky rice นะคะ
ครับผม โอเคได้
ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวปากกาตองใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือราดราดเลยใช่ไหมฮะ
พร้อมถ่ายวิดีโอนะคะ
<laughs> รู้ได้ไงครับว่าจะถ่ายถ่ายกันเลยครับ เอาเลยครับผม
โอ้ยควัน
ไฟไหม้แล้วหนึ่ง ที่นี่ไฟไหม้เหรอ
ไม่ไม่
หนูหนูไปอยู่ตรงนู้นหน่อย
ยืนด้วย
ไฟไหม้ครับทุกคน
ไหม
มันคือน้ำแข็งแห้งใช่ไหม ชอบอ่ะ เป็นไงโดนเอาคืน แมวเป่าทุกคน
น่ากินมากเลย
ได้ไหม ได้แล้วเดี๋ยวเราขอพักกัน
ไอ้
รับรอง
น่ากินน่ะ
Yes
แข็งแห้ง อืม
เราจะอำลาไปกินกินแล้วกิน
ใช่ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแล้วเพราะว่าเราต้องรีบกินนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งไม่ทันนะครับ มันอีกมันอีกแป๊บเดียวเองนะเฮีย
อีกที่หนึ่งไกลมาก แมวเป่าใช่ฮะเมื่อกี้แมวเล่นควันเป่าใส่หน้าเฮีย
ไม่ชินอีกเหรอเป่าทุกวัน
ผมก็ไม่ได้เซ็ตผมปิวนะเนี่ย
<laughs> นี่เฮียทำได้เป่า เป่าให้ผมข้างหน้า
โหน้ำลายติดจมูกตัวเอง
ผมไม่เห็นติดเลย
เหมือนทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเคยทำได้แต่มันก็ทำได้บางวันอ่ะ
นี่
ไหนไหนหนูลองทำได้นี่ดิ เฮ้ย
อุ้ย <laughs> เปิดขึ้นมาเลย <laughs> จะเป่าหนูเลยจะโดนเฮียเองอ่ะ
ค่ะคะอันนี้พอดีพี่โบลิ่งฝากมาหาค่ะ
ตลกมาก พี่อ๋อขอบคุณมากครับผม บอกวันหลังได้ไหมพี่โบลิ่งไม่เอาได้ไหม <laughs> พี่โบ พี่โบเข้าไหมฮะวันนี้
อ่าเหมือนแกจะไปสปาก่อนนะคะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทักพี่โบไปอีกทีครับได้ครับขอบคุณมากครับขอขอบคุณพี่โบด้วย
แต่ไม่รู้ว่าแกจะมาทันหรือเปล่า
ครับ
ครับ
ครับ เอ่ออยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับร้านเราจะมีพวกอาหาร
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาแล้วพี่โบลิ่งเอาของพี่พี่โบลิ่งน่ารักมากใจดีมาก
เย้ อืม
มาทุกครั้ง ให้ของทุกครั้งแต่ที่จริงไม่รับเพราะอะไรขี้เกียจถือ
เอ้า
นี่ก็บอกพี่โบลิ่งอย่างนี้เดี๋ยวมาเอาวันหลังพี่อะไรเงี้ย
แล้ว นี่ได้มาสองถุง
ก็เดี๋ยวขออนุญาต
ต้องกินแล้ว
ไปกินก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวไม่ทันแต่จะไม่ทันจริงผมมีเวลากินประมาณสิบห้าที
อืมอืม ต้องต้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยว
เวลาเราเจอกัน
อาจจะแวะมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับไม่ก็อาจจะหายไปเลย
ไม่รู้ครับ แต่ตอนตอนกลางคืนนี้มี รักแท้เวอร์ชันจีนนะครับผม
มีรักแท้ด้วยใช่
ที่ผมร้อง
โอ้
ที่เฮียร้องครับผมเพราะมาก
ยังร้องไหม เวอร์ชันจีน
ชงเชงเชงชังชง
ไปแล้วบ๊ายบายครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งไม่ทัน โอ้ย น่ากินน่ะพูดถึงแล้วอยากกินด้วย
เจอกันครั
บ๊ายบายครับปิดเลย
บ ขอบคุณมากสำหรับ
<laughs>
วันครบรอบสองปีนะครับผมที่เรา
วันครบรอบสองปีครับ
เจอเจอกันนะครับ
อืมขอบคุณที่ทุกคน
อยู่กันไปนานนะครับเดี๋ยวไปคุยกัน
อืมขอบคุณที่ทุกคนทำอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับ
ขอส่งแมวไปกินข้าวนะครับ
ไปเลย